Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะในวันอาทิตย์นะผมเป็นวันที่ลีกดูเดือดที่สุดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปลีกนะอ่ะอย่าลืมเข้ามารับกันนะผมสำหรับตรงนี้นะ DNA 600 เลยนะผมสำหรับวันที่ 6 นี่แล้วก็พรุ่งนี้ <laughs> เคนโดรอคุณอยู่เบมบี้รอคุณอยู่แต่ผมคิดว่าผมน่าจะได้บานแฉ่ง gen 2นะผมกาเซลาโตแน่ๆเลยแต่สไปโนนี่ ไม่ได้อะเชื่อดินะเปิดมันจิตใจมันมุ่งมั่นมันต้องได้วิบวับว่ะ <laughs> วันนี้ก็กิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับ แพ็คนะผมก็มีแพ็ค skill นะผมเราจะต้องใช้ skill ฟาดฟันกันนะแต่ว่าฝั่งนู้นแม่งก็โหดชิบหายเลยทีเดียวแล้วก็ แพ็คทองก็ล่อตาล่อใจเราเหมือนกันนะผมแต่ว่าผมจะตีลีกนะผมวันนี้เช้านี้ซัดลีกกันก่อนดีฝ่าเพราะว่าอันดับรู้สึกว่าจะจวนเจียนแล้วเกินนะผม <laughs> ผมก็อยู่ rank Predator อันดับที่19นะผมมีแต้มอยู่526นะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยแต่ว่าผู้นำมี598เองไม่เท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมจะไล่ควดอยู่นี้แหละนะทุกคนนะก็ ARCTODUS รอคุณอยู่ <laughs> อ่ะมีข่าวใหม่ล่ามาอีกแล้วอ่ะเรียกว่าตกใจจัดๆเลยของวงการนี้นะผมนั่นก็คือลีกใหม่ก็ได้มาจ่อแล้วนะครับโอ้ย นี่มันแพ็คอะไรอ่ะ อ๋อ เต็มไปด้วยการ์ดสายพืชทั้งนั้นเลยนะผม <laughs> เจ๋วจำสุดๆเลยทีเดียว มีอะไรไหมมีอะไรใหม่ไหมให้ผมดูก่อนไม่มีใหม่ว่ะมีเลนชีเนียจะมาใหม่อีกแล้ว <laughs> แล้วก็ ลีกใหม่มาจ่อแล้วนะครับผม พูดถึงลีกใหม่ก่อน เอรูลาทอสนะผมนะหรือหมีแพนด้าของเรานั่นเอง <laughs> ดาดอกแบงค์ดีมากเลยนะผม 1,000 1,000 1,000 นะผมก็ ใบแรกไม่ 1,000 ว่ะใบที่2 1,000 ใบที่3 1,000 แต่ว่าอัตรา drop 50% นะก็วันศุกร์นี้นะครับผมเตรียมระเบิดฟอร์มมันกันได้แล้วนะ2 ทุ่มนะผม <laughs> กลับมาอีกครั้งแล้วสำหรับหมีแพนด้านะผมนะตั้งแต่ผมเล่นมามันเพิ่งมาครั้งเดียวนะผมแล้วผมก็ชวดไปนะครับผมอดแดกศึกนี้ล้างแค้นอีกแล้ว <laughs> เรียกว่าทวงแค้นจัดๆเลยแต่ว่าหมีดำนี่ผมเพิ่งครั้งแรกนะผมอย่างนั้น ในการเป็นครั้งแรกเราก็ต้องเอามันมาครอบครองให้ได้นะผมนะไม่ได้เลยจริงๆว่ะครั้งแรกมันนะมันตาตึงจิตใจทุกคนว่าเอานี้เอานี้แล้วก็ไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้นะผมแล้วก็เอาตัวนี้มาลุยกันดีกว่าสำหรับเช้านี้นะผม ดูซิว่าจะดูเดือดเลือดพล่านกันสักแค่ไหนนะผม <laughs> มาดูคู่ต่อสู้กันซะหน่อยว่าแข่งปีอะวันเนี้ยเอ้ยก็พอได้ตัวอยู่นะไม่แข่งปีเท่าไหร่ เอ้ยวางตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> เมเทียน่ากลัวมากเลยนะมี900หนึ่งผมไอ้นี่มี1,000 1,000เป็น1,500กับ6ป้องกัน1ไว้ก่อนยังไงมันเปลี่ยนตัวมาแน่ๆนะผมนี่คิดคำนวณไว้ละมันเปลี่ยนตัวมาชัวร์เดี๋ยวเราจะสับรางแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลใช่ไหม <laughs> มาเลยราชาเซกาอันแน่โอ้โห1,500กับ9จริงด้วยว่ะซัดเราแน่นั่นไงเห็นไหมซัดจริงๆด้วยนะผมอยู่ได้สบายว่ะไมโครบอกว่าโอ้สบาย มาเลยเจ้าป่ากระชอนมาเจอกันหน่อยยามเช้าๆเนี่ยแหละอยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะขึ้นแรงเพชรสำเร็จหรือไม่นะผมวันนี้ มาไม่โจมตีด้วยจิตใจไม่มุ่งมั่นพออะโถเอ้ยเปลี่ยนตัวสิครับจะอยู่ได้ยังไงอะถ้าขืนอยู่ก็ตายแมปนะครับผม แล้วก็เก็บไว้ให้หมดเลยนี่มันเป็นสูตรของเรา <laughs> เฮ้ยมันมี3แน่จ้วงเราแน่อาการนี้ไม่น่ารอดตายไหมโจมตี2โอ้โหฉลาดมาก มันยังเหลือ1นะผมแต่ว่าก็เท่านั้น <laughs> ก็เท่านั้นจริงๆเพราะเรามี6แล้วนะผมโจมตี1โจมตี2ไม่ได้เหรอ3 4แถมเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงใจพอไม่น่าตบก็ให้มันไส้จัดๆให้มันรู้จักสไปโนแรปเตอร์ของฉันซะมั่งชิบหายแล้วเมเทียปรากฏตัวแล้วนะผมปรากฏกาย <laughs> บรรลัยเทิงเลยทีนี้โดนงับอย่างแน่นอน โดนไหม ดูสิล่อหลอกไปก่อนโจมตี4โอ้โหเรากดดันไงกดดันมันเลยต้องโจมตีหมดแม็กนะผม ตัวเล็กแค่นี้มึงต้องใส่เต็มเลยล่ะ <laughs> ให้มันได้อย่างเงี้ยแหละโจมตี1แล้วก็โจมตี2โชคดีมากตัวนี้ damage น้อยมากๆเลยนะผม เรา ป้องกัน1ก็พอไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ใช้ไม้ตายไม่เท่ <laughs> ความไม่เท่มันอยู่ในตัวโอเค เอ้ยมี300เองเห็นไหม236นะผม โจมตีก็ตกอยู่ที่ประมาณ900นะผมเพราะว่าผมใส่ค่า RG ให้มันเรียบร้อยเลย <laughs> มาเลยเจ้าพวกใส่สเต็งยังไงก็สู้ใส่อินไม่ได้หรอกจะบอกให้ตายซะอย่าอยู่เลย ฉันเตรียมสแต็กไว้ให้แกแล้วไอ้ราชาเซกาตายซะ ตั้งท่าก่อนไล่เวทแล้วงับเขาให้ <laughs> โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะผมใส่สเต็ง ชนะไปได้ยังไงได้นะผม แวนได้แต่35แน่โอเค ไล่จี้มาจัด อันดับต้องเม เท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ย598เลยอ่ะ นะอีกหลายทีเลยนะเนี่ย2ทีเนี่ย <laughs> อีก2ทีแน่ๆนะครับผม เพราะมันเกือบ600เนี่ยมันขาดแค่2แต้มนะผม ซัมแล้วไม่รู้ว่ามันห่างจากพวกแรงเพชรหรือเปล่าก็มีประเด็นนะเพราะว่ารู้สึกแต้มมันน้อยกันเหลือเกินอันนี้ไปตัวนึงผมตัวนี้ไม่ได้ว่ะชาโคต้องออกโรงแล้วนะผมไปเลย <laughs> มาดูคู่ต่อสู้กันสักหน่อยผมว่าแน่เลย ตึงตะรึงตึงโต๊ะ <laughs> มีสิทธิ์มา เอ้ยแข็งมาก ตายแล้วว่ะไม่มีตัวชนะทางมันด้วย อาบอโตจังเนี่ยผมอ่ะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยูเนียบอกว่าฉันต้องรักษา step และ stack ของฉันของเพื่อนๆไว้ให้ได้ <laughs> แย่เลยเนี่ยถ้ามันไม่โจมตีนี่ผมเหงาเลยเนี่ยต้องลุ้นให้มันโจมตีเท่านั้นนะผมสำหรับเจ้ากระทิงดำตัวนี้ แปดเด้งปัดเลยทีเดียว ไม่โจมตีด้วยชิบหายจัดๆเลย <laughs> การที่มันไม่โจมตีเนี่ยโอ้โหมันเก็บ stack ไว้หมดเลยอ่ะบ้าบอเดี๋ยวมันต้องออกอาวุธแล้วแน่ๆเลยแล้วงี้เราจะโค่นมันได้เหรอวะโอ้โห stack มันเยอะมากมีสิทธิ์แพ้สูงเลยนะครับเนี่ยมา ดูสิเราจะแพ้ไหมโจมตีสิโดนจังๆนะผม ยูเนียไปแล้ว <laughs> แพ้แน่เลยอาการนี้มันมีบูด้วยอ่ะบูนี่ damage ไม่ต้องพูดถึงเลยนะผมเป็นพันตัว1,000จริงด้วย <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะผมป้องกันไม่อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเหลือ3มาตาหน้านะผมโอเคเมื่อไม่ป้องกันก็ได้ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ แต่ก็บังคับนะผมให้มัน stack หมดไปแต่ว่าผมจะไหวหรือเปล่าทูแพนเด็กนี่ก็ไม่ธรรมดานะตัวล่างนะผมแต่ว่าน่าจะเลือดเยอะทูแพนเด็กอุ้ย 1,300 เอง อย่างนี้ก็มีโอกาสชนะอยู่มา เจ้าบูโจมตี3อยากเล่น deck เร็วใช่ไหม แกกล้ามาเล่น deck เร็วบังคับฉันอย่างงี้ ชิบหายแล้วแต่หน้ามันมี4เลยนะ เราโจมตีนี่เรามีสิทธิ์แพ้นะ1 2 3ป้องกัน2โอเค ยังไหวติงอยู่ตายนี่นะ กระเด็นกระดอน ผมนึกว่าจะเหลือ1แล้วนี่ครับผม <laughs> ถ้าเหลือ1นี่เราแพ้แน่นอนนะผมโอเคมา ดูซิเจ้าทูเพนเด็กซ์โอ้โหตัวมันนะหัวนี่เป็นใบพัดเลยทีเดียว <laughs> สู้หัวเราไม่ได้หรอกหัวเรานี่ หัวหกขนน้อยขนน้อยเอ้าไม่โจมตีว่ะ ไม่โจมตีก็ได้ตัวนี่อย่างเงี้ยป้องกัน4นะผมนะมี6ก็ยังล้มฉันไม่ได้ <laughs> มาเลยใส่เข้ามาได้แล้วเฮ้ยจริงเราโจมตีมันไม่ถึง 1,300นะผมตะกี้ถ้าเราโจมตี4มันป้องกัน2ก็ยังรอดโกงเล็บเราไปได้นะผมทีนี้วัดใจสุดๆแล้วผมว่ามันโจมตีเฮ้ย มันทำบ้าอะไร ผมว่ามันต้องการจะเก็บ stack อีกแต่ว่ามันก็ต้องป้องกันอีกมันน่าจะป้องกัน2แล้วเก็บ stack ไว้ผมแพ้แล้วนะเนี่ยป้องกัน4นะผม นั่นไงป้องกัน3จริงๆด้วยนะผมทีนี้มันมี7แล้ว แพ้แน่ๆผมอาการนี้ไม่น่ารอด มาลุ้นกันว่ามันจะโจมตีถึง 1,294 หรือไม่นะผม อ่ะมามันคงจะชั่งใจน่าดูนะผมอ่ะโจมตี7ดูซิว่าผมจะรอดไหม <laughs> ไม่น่ารอดอาการนี้ตายไหม ตาย หุ่นนิดเดียวเอง 1,294 นะผม เรียบร้อย นิดเดียวจริงๆเลยนะครับผม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร มันก็ต้องมีแพ้มีชนะกันบ้างอะเดไม่งั้นมันจะไม่โหดนะผมโอเค ทีนี้ถ้าเรามี นะสักตัวหนึ่งน้ำสักตัวหนึ่งนี่เราเกิดแล้วตะเกียมาลุยกันดีกว่านะผม มันคือถึงเวลาที่พี่เขียวจะต้องออกโรงแล้วนะ <laughs> แล้วมันไม่ให้กูดูโฆษณาเลยเนี่ยโอ้โหบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวมาไม่เป็นไรโฆษณาไม่มีก็ โอ้โห ทำไมมันแข่งกันอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> แข็งจริงๆแข็งเรียกว่าแข่งสแตนเลสเลยทีเดียว800กับ800ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็โชว์แพ้รัวๆไปเลยให้มันรู้ถึงความแน่วแน่ในการแพ้ของเรา <laughs> ให้มันรู้ถึงความแน่วแน่มา ดูสิมันจะกล้าโจมตีเปลี่ยนตัวดิอย่างเงี้ยไม่เปลี่ยนว่าโจมตี2โอ้โหใจมันได้เฮ้ยโดนไป2นะผม ทีนี้เราโดนไม่ได้แล้วนะผมป้องกัน1ป้องกัน2เหลือไว้1โอเคเก็บไว้ให้เพื่อนเปลี่ยนตัวนะผม <laughs> มันเป็นแผนยังไงล่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเปลี่ยนตัวดีไหม สวนสัตว์เอ้ยเปลี่ยนตัวว่าโอเค ในที่สุดมันก็เปลี่ยนตัวจนได้ ทีนี้แหละมา เอ้ยโจมตีหนึ่ง ไม่เป็นไรนะผมอดทนอมตะอย่างเรายังไงก็ไม่เป็นไรแน่นอนเปลี่ยนตัวซึมนี่มาแล้ว <laughs> อ่ะเราเก็บ stack ให้เพื่อนหมดเลยนะผมโอเคเป็นไปตามแผนเรานิดนึงอ่ะนิดเดียวอ่ะ <laughs> เป็นไปตามแผนเราแต่ว่าแค่แผนแค่นิดเดียวนะผม ผมว่ามันต้องเปลี่ยนตัวแน่ๆเลยเปลี่ยนไหมอุ้ยมันสู้เลยว่ะใจมันได้ว่ะอุ้ยมันโจมตีแค่2เองเหมือนมันจะรู้นะผม หายจัดๆเลยทีเดียวอยู่นี้ไม่ธรรมดาว่ะนะแต่ละคน นะเทคนิคลูกเล่นสูงมาก โจมตี1โจมตี2 3 4นะผมแล้วก็เหลือให้เพื่อน3ตายอย่าอยู่เลยตบมันพี่เขียวนี่แน่ใหญ่นักใช่ไหมเรียบร้อยพี่เขียวก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะมา <laughs> เทราโลดอนนกจิ๋วมาเลยเฮ้ยนี่บังคับเลยเนี่ยบังคับมันโจมตี5เลยนะดูสิการบังคับมันต้องมีเกิดขึ้นนะวันนี้ตัวสุดท้ายนี่โหดจัดเลยนะ 2,500 กับ800เลยนะผมแล้วเรามีเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือเลือด900นะผมโจมตี5เราตาย ลงไปนอนกอง <laughs> ชิบหายจัดๆเลยเรารับสแต็กได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะผม บ้าบอที่สุดโจมตี1โจมตี2โจมตี3ได้อยู่นะผมแล้วก็ป้องกัน1 2 3นะผมเหลือไม่1โอเคตายอย่าอยู่เลยจัดการมันอยู่เนี่ยไม่น่ายันหน้าก็ให้เรียบร้อยมาตัวสุดท้ายนะผมพาเจบาโรซอรัสนะผม ตัวเรียกมะม่วงมาเลย <laughs> ม่วงหัวแดง มา400ดีแล้วแหละที่เรารับแค่ทีเดียวพอ <laughs> เรารับแค่ทีเดียวพอ ซึมนั่นยังอยู่ได้นะผมเหลือเลือด500ตอนแรกนึกว่าจะแพ้แล้วนะครับผม กลับมาชนะซะงั้นตายซะยันมันกากาได้แหละอยู่เนี่ยโอ้โหไม่ยันด้วยนะผมเอาหัวมง ลงไปนอนกอง <laughs> วู้หน้าเขียวอือเลยทีเดียวผู้ชนะ โอ้โหแจ๋วแจ่มจริงๆมาแล้วการเป็นผู้นำต้องมาแล้วว่ะเอ้ยมันขาดนิดเดียวอะ <laughs> โอเค แรงเพชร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 ซึมซึมซึมเอาได้375นะผม DNA จุกๆเลยทีเดียวช่วงนี้ ก็อย่าเปิดได้อาหารก็แล้วกันเพราะอาหารมีเยอะแล้วกันเอายูเนียไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาไดเมโทดอนแล้วก็เอาอิชิตันนะผมโอเคน่าจะไหวแล้วแหละน่าจะสู้ได้อยู่เลย มา <laughs> ยังไงสูตรนี้ก็ อัตราแพ้ก็น้อยหน่อย <laughs> น้อยหน่อยนะผมยังสามารถพลิกสถานการณ์ได้เป็นบางครั้งนะก็อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะผมแต่โอ้โห อันตรายแล้ว 4,500 ตัวกลาง <laughs> 4,500 เลยนะมันเยอะไปไหมฮะ เอสกิโมลอตมา แกพาเพื่อนโอ้ย 4,300 ว่ะผมนึกว่า 4,500 นะผมอุ้ยเป็นสายเต็งเหมือนกันเนี่ย <laughs> เป็นสายสเต็งเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่า damage น้อยมากนะผม damage 500เอง ป้องกันหนึ่งนะ ป้องกันหนึ่งนี้เราไม่รอดนะเราต้องป้องกันสอง <laughs> โอ้ยรอดโอ้ตะกี้ป้องกันหนึ่งก็ดีอะบ้า ไม่คิดว่ามันจะป้องกันนะผมมีเลือดตั้ง 2,800 มันป้องกันหนึ่งซะงั้นน่ะผมนี่งงจิตใจเลยทีเดียวผมว่ามันไม่โจมตีละ เปลี่ยนตัว ให้มันได้อย่างเงี้ยเลยไม่เข้าแผนเข้าล็อกนะผมเอ้ยโจมตีหนึ่ง ตะกี้มันมีแค่สองใช่ไหม1 2เหลือหนึ่งโอเคมา <laughs> ยังไหวอยู่ยังพอได้ยังพอได้มาเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำไปล้มมันใช่ไหม ไม่โหยเล่นยากเล่นยากเลยมันเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยไม่ลงล็อก ตายเอื้อไม่ตายนะผมยังอยู่ได้สบายสบายอารมณ์นะผม เราจะทำยังไงดีถึงจะชนะมันวะเนี่ย เก็บ stack ไว้ก่อน คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกเก็บ stack ไว้ก่อนมา <laughs> ดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่ผมว่ามันโจมตี3ไอ้คนเนี้ยมันเล็งแล้วเล็งอีกโจมตี4ว่ะโอเค ตายเอื้อลงไปนอนกอง บ้าบอที่สุดเลยทีเดียว โอ้โห ห่างกันเยอะเลยนะ 4,500 เนี่ย แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเราก็สู้ไม่ได้นะผม โจมตี1 2 3 4 4แล้วก็5นะผมแล้วก็ ถ้าอยากชนะนี่เราต้องทำยังไงเก็บไว้เพื่อนให้หมดนะผม <laughs> ถ้าอยากชนะเราต้องทำอย่างนี้นะผมงับ โอเค ยังโชคดีที่เรา stack ครบนะผมคือมี stack ไอ้นี่เลยทีเดียว stack 8นะผมมาดูซิว่าเอาโมลอดเปลี่ยนตัวว่าโอ้ย 1,900 เลยเหรอ บ้าไปแล้ว โจมตีหนึ่งด้วยโอ้ผมเอื้อชิบหายแล้วมันเหลือ2แน่โอ้โหฉลาดมากคนนี้ อ้ายมีเปอร์เซ็นต์แพ้สูงเลยนะผม โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะผม ผมว่ามันน่าจะเก็บไว้ตัวสุดท้ายป่ะโจมตี4นะผมป้องกัน3อ่ะ อ้ายเก็บไว้ตัวหน้าหมดเลยไม่ตายนะผม บ้าบอที่สุดเลยทีเดียวถึงผมโจมตีหมดผมก็แพ้อยู่ดีนะผมเพราะว่ามันมี900เนี่ยตัวล่างนะผม ดังนั้นวัดใจสุดๆอ้าวเฮ้ยทำไมโจมตีอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมโจมตีอย่างเงี้ยล่ะเพื่อนโจมตีอย่างงี้ปั๊บแล้วเราอย่างงี้เราแพ้อยู่ดีอ่ะ <laughs> ก็แพ้อยู่ดีอ่ะเอ้ยเพราะมันมี900ไงเห็นไหมโถ่เอ้ยแพ้อยู่ดีนะผมอิชิตัน ผิดพลาดตรงที่มันโจมตีหนึ่งนี่แหละบ้าบอที่สุดนะผมมันลองโจมตียับไงผมแพ้ซะงั้นน่ะ มา วัดใจกัน เอ้ยมันบอกไม่ต้องวัดแล้วยังไงก็ชนะ <laughs> โอเคแพ้ไปแล้วนะผมอิชิตัน ขอโทษอิชิตันฉันพานายมาชนะไม่ได้โอ้โหเจ็บใจสุดๆ <laughs> นิดเดียวแท้ๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาทีเร็กไปนะผมแล้วก็เอาชิตันเนี่ยมาทีนี้เปลี่ยนมั่งเอาทีเร็กไปแทนนะผมปะลุยกันดีกว่านะผม ก็ทีเร็กเป็น signature ของเกมนี้นะผมดังนั้นเราต้องเอาทีเร็กไปเล่นมั่งนะผม <laughs> มา ดูคู่ต่อสู้กันซะหน่อยโอ้โห นก 5,000 น่ะ <laughs> นก 5,000 น่ะแล้วมีไอ้นี่ด้วยนะผมโคม่าสไปนัสอ่ะบ้าบอที่สุดเลยทีเดียว 2,200 นะผมไอ้ 5,000 เนี่ยเราจะทำยังไงกับมันดี นะเก็บ stack ไว้หนึ่งคิดหรอกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเก็บ stack ไว้ก่อน <laughs> พูดเลยว่าเก็บ stack ไว้ก่อนนะผมโอ้โหต้องดูของมันดูแล้วดูอีกอ่ะมันรู้สึกแบบว่าแย่มากอ่ะเรารู้สึกแบบยังไงอ่ะไม่น่าสู้ได้เลยอ่ะ <laughs> มา จะแพ้อีกไหมเนี่ยมีประเด็นนะผมมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เปลี่ยนตัวนะผมโอ้โหมี1,049เลยขย้ำกูตายแน่โจมตีหนึ่งตายไหมไม่ตายนะผมยังอยู่ได้สบายสบายโอเคแล้วก็ป้องกัน1 2นะผมเหลือไว้เพื่อน1ไว้เปลี่ยนตัว แต่อย่างนี้ก็พอได้อยู่ <laughs> พอไหวอยู่พอไหวอยู่มา ต้องเล่นแบบ ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยต้องเล่นแบบดิจิตอลแล้วเนี่ยชิบหายมันเก็บไว้หนึ่งไว้โค่นเรานะผมดังนั้น แย่จัดๆเลย ยูเนียมี damage อยู่400 400ก็จะเพิ่มเป็น600ก็พอๆกับ T-Rex นะผมแต่ว่าลด นี่ได้นะผมดังนั้นเก็บ stack ไว้เพื่อนอีกแล้ว <laughs> เก็บ stack ไว้ให้เพื่อนอีกแล้วมา ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเสี่ยงอีกไหม มาเลย เจ้าโคม่า เฮ้ยมันคิดนานมากอ่ะมันคงโจมตีแค่หนึ่งเท่านั้นผมคิดว่าโจมตีหนึ่งจริงๆด้วยชิบหายแล้ว <laughs> อีกแล้วว่ะโอ้โห ไม่ธรรมดาว่ะพวกมันเนี่ยนะ ความสามารถเนี่ย เรียกว่ามันเดาทางเราถูกเลยนะผมมา โจมตี1ใช่ไหม1 2 3 4 5เราต้องแถมให้มันหมดเลยนะผมโอเคตายอุ้ยมันเหลือตัวหลัง1ด้วยอ่ะแม่งมันจะโหดไปไหนวะไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ <laughs> ยิ่งเล่นแม่งมันยิ่งโหดเกินไปว่ะมา มี1,200นะครับผมว้ายโจมตี4มันเหลือ stack 1เหนียวว่ะแล้วมีเลือดต้อง 5,000 เนี่ย <laughs> เอ้ยเห็นมันได้อย่างงี้ดิ โดน4เลยตายผม โดนจิกระบบเนียไปแล้วนะผม ไปแล้วที่ไหนเรามันโจมตีเรา <laughs> โอเค โจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5เลยอ่ะ6แล้วโจมตีจนหมดแม็กอย่างงี้ดู <laughs> ทุกคนเอ้ยกัดเข้าให้นี่แน่อย่างน้อยๆโค่นมันได้ก็ยังโอเคอยู่โหยสมัยนี้ สุดจัดจริงๆฝั่งโน้น <laughs> โอเคแพ้ชัวร์นะผมอาการนี้ไม่รอด ตายสมรภูมิรบเดะตายแล้วว่าแพ้2ยกเลยทีเดียวเฮ้ยโดนตบ ถึงแต้มจะไม่เยอะกันเท่าไหร่แต่ว่าโหดจริงๆ ก็ยังขึ้นไม่ได้นะผม <laughs> ไอ้มันได้อย่างงี้เนี่ยโอ้โห ทำพวกมึงจะโหดกันไปถึงไหนเนี่ยเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเปลี่ยนสูตรมั่งนะผมเอาน้ำไปตัวแรกมั่งอ่ะมาแล้วก็เอานุกนะผมมา <laughs> ลองสูตรใหม่มั่ง ดูซิว่าจะชนะไหมไม่เชื่อหรอกว่าจะชนะไม่ได้มาเลย การขึ้นแรงเพชรนี่มันยากลำบากเหลือเกินนะครับผมสำหรับทุกคนที่กำลังต่อสู้อยู่ก็เอาแล้ว <laughs> อีกแล้วเลยนี่ <laughs> เอ้ยมันได้อย่างนี้เด้เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาซ้ำเราตายแน่นอนนะผมมี1,000เนี่ยป้องกันไว้ก่อนนะผมยังไงก็อยู่รอดได้แน่นอนตอนนี้นะวงเล็บเลยโอ้โหแต่ละตัวแต่ว่าก็ยังดีกว่าตะกี้นะ 5,000 เลยอะเมื่อกี้มันบ้าไปแล้ว <laughs> 5,000 นี่มันบ้าไปแล้วนะผมดูดิเอ้ยมันเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยว่ะโอเค ยังไม่เท่าไหร่ว่ะ ซีคอดอนโตนาทันนะผม นี่มันไม่โจมตีเราด้วยอ่ะมันกะใส่เดียวเราเลยอ่ะ เปลี่ยนตัวก่อน เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเราตายไม่ได้นะผมตัวตะเกีย แล้วก็อ่ะเก็บไว้1นะผมโอเคมันป้องกัน1เหมือนกัน <laughs> ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวชิบหายแล้วถ้ามันโจมตีเราเราด้องเลยผมแล้วเก็บ stack ไม่ได้แพ้อีกแหละ มาโชคดีจะจัดเลยทีเดียวโอเค มาโอ้โหเพลาโลดอนนายเจ้ามาก <laughs> เรียกว่าขู่มันได้โอเคมันมีแค่3เท่านั้นไอ้นี่เป็นสายป้องกันนะผมดังนั้นใจเย็นๆโจมตี1ผมไม่ตายนะผมสวนแล้วอาการสวนต้องมามึงตายทีนี้ <laughs> ทีนี้ stack เราเต็มแล้วเราไม่ตายสักตัวนะผม1 2 3 4 5ลืมไปมันเหลือ2มันเหลือ2เอ้า <laughs> แล้ว stack มึงไปไหนหมดโอเค แต่มันโค่นเราไม่ได้ง่ายๆหรอกเชื่อดินี่ไงมันมี6นะผมแต่ว่ามันก็ต้องใส่สุด max เหมือนกันไม่สุดว่ะมันโจมตี4มันล้มเราได้แล้วว่ะเหลือ2เหมือนเดิมว่ะแต่ว่า <laughs> เราเพิ่งจะตายตัวแรกไง มันก็เลยไม่เท่าไหร่นะผม มันต้องชนะมั้งแหละ นะเทพธิดาแห่งชัยชนะต้องเข้าข้างเรามั่งแหละนะครับผม3 4 5นะผมมาเผื่อ stack ของมันด้วยเอาป้องกัน1นะผมไม่อยู่แล้ว1 1อะไรนี่นะเรียบร้อย ทีเล็กมายกนี้เพิ่งจะมาชนะนะผม <laughs> มา ตัวแม่งโหดเหลือเกินแต่ละตัวนะผมนี่เลเวล23นะถ้าเลเวล30นี่ผมเหงาเลยทีเดียว <laughs> มาใส่เข้ามาได้แล้วเอ้ยโจมตีใส่มันยังก็ยังเหลือไว้ จะเหลือไว้ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจนะผมอย่างนั้นตายซะเถอะไอ้พวกเหลือหนึ่งโจมตีหนึ่งเนี่ย โกรธแค้นจัดจัด แรงเพชรต้องมาแล้วนี่แน่ ชนะไหม เดินชนะแล้วนะครับผมสโคซูคัสโคเท เอาได้35เลยนะผมแรงเพชรต้องมาแล้ว อุ้ยอันดับที่94เลยอ่ะ <laughs> 620นะผมอุ้ยห่างกันแค่11แต้มเท่านั้นเองดูผู้นำแรงเพชรหน่อย 1,394 เองไม่เยอะเท่าไหร่นะผมแต่ว่าวันนี้แหละเดี๋ยวฟาดฟันกันแบบสุดๆนะผมโอเค อ่ะก็ขึ้นมาแรงเพชรแล้วนะครับผม <laughs> ฝ่าจะขึ้นมาได้แพ้รัวๆ <laughs> เรียกว่าแพ้รัวๆอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับวันนี้นะเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับตีแล้วเป็นยังไงมั่งได้อยู่แรงเพชรกันหรือเปล่านะผมแต้มไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามีแต่คนโหดๆ <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับผมก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ